Marmilk Channel.
สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปวิดีโอนี้คุณครูจะมาสอนฝึกอ่านนะคะ เรื่องสั้นเป็นภาษาอังกฤษ ให้เด็กๆหยิบใบงานเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในบทพูดที่ เก้า นะคะ เป็นบทพูดนะคะ สุดท้ายนะคะของของภาคเรียนนี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆเตรียมอุปกรณ์ในการฝึกอ่านนะคะ ขึ้นมาเลยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกอ่านกันเลยนะคะ My sister has many pairs of socks. น้องสาวของฉันมีถุงเท้าหลายคู่ Her socks have many different colors. ถุงเท้าของเธอมีหลายสี She washes her socks once a week. เธอซักถุงเท้าของเธอสัปดาห์ละครั้ง She hangs them out on the washing line to dry. เธอแขวนพวกมันบนราวตากผ้าให้แห้ง After that, she will put on her socks and shoes and run to the park to play with her friends. หลังจากนั้นเธอจะใส่ถุงเท้าและรองเท้าของเธอ และวิ่งไปที่สวนสาธารณะ เพื่อไปเล่นกับเพื่อนๆของเธอ โอเค เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ให้นักเรียนชี้ตามด้วยนะคะ My sister has many pairs of socks. น้องสาวของฉันมีถุงเท้าหลายคู่ Her socks have many different colors. ถุงเท้าของเธอมีหลายสี She washes her socks once a week. เธอซักถุงเท้าของเธอสัปดาห์ละครั้ง She hangs them out on the washing line to dry. เธอแขวนพวกมันบนราวตากผ้าให้แห้ง After that, she will put on her socks and shoes and run to the park to play with her friends. หลังจากนั้นเธอจะใส่ถุงเท้าและรองเท้าของเธอ และวิ่งไปที่สวนสาธารณะ เพื่อไปเล่นกับเพื่อนๆของเธอ โอเคนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆกดวิดีโอย้อนกลับไปนะคะ เพื่อฝึกอ่านนะคะ จนกว่าเด็กๆจะจำได้นะคะ แล้วอัดคลิปวิดีโอการฝึกอ่านของเด็กๆมาให้คุณครูได้ชมบ้างนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ในภาคเรียนที่สองนะคะ บ๊ายบาย
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านนะคะ แล้วอัดคลิปวิดีโอมาให้คุณครูได้ชมบ้างนะคะ บ๊ายบาย
For watching. Please subscribe for video.